บทที่สามสิบสาม ฉันไปคราวนี้นะคะ เลยรู้มาว่าที่เอมิลพูดภาษาโบราณของพวกอัสเต็กเป็นนั้นก็เพราะยายแก่คนที่เลี้ยงเข้ามานะสิคะ มาเรีย เสียงเอมิลเฉียบขาด จนหลายคนในที่นั้นรู้สึกแม้คนพูดเองก็สะดุ้งจนต้องหันไปมอง กิโก้สบตาสายแก้ว หล่อนก็เห็นสายตาของเอมิลเช่นกันเห็นแล้วก็ใจหายก็มันน่ากลัวออกปานนั้นในตาคมๆที่ตามปกติก็ว่าคมกริบอยู่แล้วพอใส่อารมณ์ร้อนๆเหมือนไฟเข้าไป สายแก้วก็แทบจะไม่กล้ามองในตาคู่นั้นอีกเลย มันเหมือนกับว่าหล่อนจะถูกไฟหรือเปลวอะไรก็ตามที่ร้อนเจิดจ้าจนแทบจะลุกโพลงๆเผาให้มอดไหม้ไปอีกคน ฉันเกลียดผู้ชายเม็กซิกันก็ตรงนี้แหละ มาเรียกลบเกลื่อนอารมณ์ตัวเองด้วยการหัวเราะเสียงปราแปร่งเต็มที ก่อนจะกล่าวต่อไปว่า <laughs> จริงๆนะคะด็อกเตอร์ออสการ์ คนที่เขาบอกฉันว่าผู้ชายเม็กซิกันเขาไม่เหมือนผู้ชายบ้านเราหรอก อ้าวทำไมล่ะเจ้าของบ้านหัวเราะเห่อๆโอ้ยเขาก็ต้องเป็นเจ้าเหนือผู้หญิงนะสิคะ มาเรียค้อนคนข้างๆหล่อนวงใหญ่ <laughs> คุณก็ทราบนี่คะ เอา้า ก็คุณชอบแบบนั้นไม่ใช่หรือ ออสการ์นึกขัน มิสซิสโลชาเองก็พลอยหัวเราะไปด้วยแล้วอดชำเลืองมองชายหนุ่มที่เป็นต้นเรื่องไม่ได้ใจเธอออกจะเห็นด้วยอยู่หน่อยๆแล้วว่ามาเรียพูดตรงกับความเป็นจริงแต่นั่นก็เป็นแบบของผู้ชายที่นี่อีกนั่นแหละ ฉันนั่นหรือคะ มาเรียเสียงแหลมหล่อนไม่เข้าใจสักนิดเดียวว่าเหตุใดเอมิลจึงต้องทำเสียงน่าเกลียดแบบนั้นต่อหน้าคนอื่น ก็อีกแค่เรื่องที่หล่อนแอบไปสืบรู้มาโดยบังเอิญว่าเขาไปทำงานคราวนี้นั้นมียายแก่หน้าตาเป็นอินเดียนพื้นเมืองที่ใครๆว่าสืบเชื้อสายมาจากพวกเอสเท็กโบราณเป็นคนเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กแต่น้อย เรื่องราวต่อจากนั้นหล่อนปะติดปะต่อไม่รู้เรื่องเพราะภาษาสเปนิชที่ยายแก่เจรจาด้วยนั้นแสนจะหักพังจับใจความไม่ค่อยได้เอาเสียเลย <laughs> ถ้าฉันจะแต่งงานกับใครสักคนแล้วก็ฉันจะต้องตกลงกับเขาก่อนละค่ะว่าฉันเป็นคนรักอิสระไม่ชอบให้ใครมามีอำนาจเหนือฉันได้มันต้องเท่าๆกันนะคะไม่งั้นฉันไม่เอาตัวเข้าไปเสี่ยงอีกรอบหรอกแหมแต่งแต่งยายามาตั้งหลายรอบแล้วนะคะไม่อยากจะพูดหรอกว่าฉันไม่เคยยอมใครหรอก เจ้าของบ้านยังหัวเราะเห่อๆก็ถูก ทฤษฎีของคุณใช้ได้มันควรจะเป็นอย่างนั้นแหละถ้าคุณแต่งงานกับผู้ชายอเมริกันแต่ถ้าคิดจะเป็นเมียผู้ชายเม็กซิกันแล้วก็คุณต้องรู้จักเขาซะก่อนนะว่าผู้ชายของเขาเป็นยังไงไอ้เรื่องอย่างนี้มันอยู่ในเลือดเนื้อการอบรมความเชื่อความรู้สึก ผู้พูดยิ้มพรายก่อนจะกล่าวสืบไปอีกว่าผู้ชายเม็กซิกันน่ะเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวเต็มเหนียวเขาสอนกันมาอย่างนั้นนะมาเรียมันดีตรงที่ว่าผู้ชายของเขามีความรับผิดชอบต่อครอบครัวสูงเสียก็อย่างที่คุณพูดพูดบ่นๆมานั่นแหละเฮ้เจ้าครองโลก มาเรียยังบุกพ้นต่อไป โลกของเขาก็คือบ้านเขานั่นแหละคุณเอ้ยเขาขี้หึงแล้วก็ต้องการให้เมียเอาใจใส่ปรนนิบัติเขามากกว่าผู้ชายอเมริกันเยอะแยะเชียว <laughs> ผู้พูดหัวเราะแล้วหันไปพยักพเยิดกับบุรุษหนุ่มต่างวัย ว่าไงกิโก้เอมิลฉันพูดผิดความจริงหรือเปล่า ไม่ปรากฏเสียงค้านออสการ์ก็หัวเราะชอบใจ ผมว่ามันก็เป็นผลดีกับครอบครัวเขาตามแบบของเขานั่นแหละเขาถึงได้เทียบยังไงแล้วว่าคู่แต่งงานของคนเม็กซิกันเขาอยู่ด้วยกันยืดแล้วก็อบอุ่นกว่าของเราเพราะว่ามีคนยอมให้อีกคนนึงเป็นใหญ่ซะหน่อยแต่เขาโรแมนติกเหลือเกินนะมาเรียคุณคงรู้แล้วละมั้ง ทำงานเป็นบ้าเป็นหลังน่ะหรือคะโรแมนติก อ้าวเอมิลเจ้าของบ้านหันไปถามบุรุษอ่อนวัยกว่า คุณไม่ได้จ้างใครมาเซเรเนตที่ใต้หน้าต่างให้มาเรียหรอกหรือ เซเรเนตอะไรคะ มาเรียตาโต เปล่าครับอาจารย์ผมไม่มีเวลา เสียงที่ตอบกลับมานั้นยังบอกถึงอะไรบางอย่างที่คุณในใจคนพูดจนคนฟังหลายๆคนในที่นั้นรู้สึก มาเรียเองหันไปค้อนคนข้างๆหล่อนขวับใหญ่ คุณไม่ได้เล่าถึงเรื่องเซเรเนตอะไรนั่นให้ฉันฟังเลยนะคะเอมิล คุณไม่เคยสนใจเรื่องพวกนั้นสักหน่อย เอมิลตอบเรียบๆในตาทั้งคู่ยังตึงขึงอย่างเห็นได้ชัด ถ้าคุณอยากแต่งงานกับผู้ชายเม็กซิกันแล้วมีความสุขมากๆแล้วก็คุณจะต้องทำตัวให้เป็นผู้หญิงเม็กซิกันด็อกเตอร์ออสการ์กล่าวสืบไป แม่คุณเฟล โลชาติงเบาๆฉันรู้สิรู้จริงซะด้วยไม่ได้ศึกษาแค่เรื่องโบราณวัตถุสักหน่อยนี่เธอก็ สามีเอ่ยยิ้มยิ้ม ผู้หญิงเม็กซิกันน่ะนะยอมรับเรื่องสามีเป็นหัวหน้าครอบครัวโดยดีถึงจะมีความรู้ช่วยกันทำมาหากินก็เถอะเธอไม่เห็นหรือเวลาไปงานเลี้ยงน่ะพวกผู้หญิงก็คุยกับผู้หญิงไอ้ที่จะเห็นผู้หญิงแต่งงานแล้วเที่ยวแรดแรดไปกับผู้ชายที่อื่นไม่ที่ไม่ใช่สามีไม่ค่อยมีหรอก โอ้ยหัวเก่านะคะนั่น มาเรียทำเสียงแหลม คุณเอ้ยผู้อาวุโสกว่าใครเพื่อนลากเสียงยาว อย่างที่เราเห็นผู้หญิงของเราเที่ยวตะลอนตะลอนเข้าบาร์โน้นออกบาร์นี้หรือว่าทิ้งลูกทิ้งผัวออกไปเที่ยวตามลำพังที่นี่เขาไม่นิยมกันมันอยู่ที่แฟชั่นของสังคมด้วยเขานิยมยินดีชื่นชอบแบบไหนชนิดไหน ผู้ชายล่ะคะ คุณต้องไปเถียงกับเอมิลนะ ข้อนั้นน่ะเพราะผมไม่ใช่ผู้ชายเม็กซิกันอีกอย่างถ้าจะให้พูดตรงๆผมก็ไม่ชอบใจนักหรอกถ้าเมียผมจะเป็นตัวอย่างที่แย่เอามากๆให้ลูกเต้าในบ้านผมถือว่าผู้หญิงส่วนใหญ่มีความประเสริฐกว่าผู้ชายตรงที่รักษาศีลธรรมได้ดีกว่าผมอยากจะให้เมียผมเป็นอย่างนั้นไอ้เรื่องจะไปเลิศตามคนบางกลุ่มที่เขาว่าเขาเก่งนั่นน่ะผมไม่เอามาเป็นเมียเป็นแม่ของลูกผมหรอกแต่ผมเอาไว้นอนเล่นชั่วคราวก็แค่นั้นเองใครอยากจะได้ผู้หญิงแบบนั้นจริงๆจังๆล่ะปวดกะโหลกตาย เฮ้ย ผู้ชายก็เห็นแก่ตัวนะสิคะแบบนั้น มาเรียยังเถียงเสียงแข็ง ผมไม่ได้ทำอะไรเห็นแก่ตัวนี่ ได้เมียดีผมก็ทำตัวดีไม่เห็นหรอกหรือ นี่อีกไม่กี่วันเราจะฉลองงานแต่งงานครบรอบสามสิบห้าปีด้วยกันแล้วนะ เฟียตา กิโก้ร้องขึ้นมาอย่างชอบอกชอบใจคุณลุงจะต้องมีงานฉลองใหญ่นะฮะ งั้นสิออสการ์หัวเราะ อยู่เมืองที่มีเฟียสต้ากันบ่อยๆเรื่องอะไรจะไม่ฉลอง ถ้าอย่างนั้นผมจะบอกให้คุณพ่อรู้เราจะไปฉลองกันที่ไร่เมนโดซาดีไหมฮะ สายแก้วเงยหน้าขึ้นทันที หล่อนยังจำชื่อเจ้าของไร่นั้นได้ดีก็กิโก้เป็นคนบอกเล่าให้รู้เองแล้วว่าทั้งม้าและไร่นั้นเคยเป็นของบิดาเอมิลมาก่อน จริงอย่างที่หล่อนคิด เอมิลิอาโน รุบสายตาลงต่ำ หล่อนเห็นเขาเดินเลี่ยงไปยืนอยู่คนเดียวที่โต๊ะเครื่องดื่ม คนใช้ผู้ชายกำลังผสมเครื่องดื่มให้เขาที่นั่นถึงอย่างนั้นหล่อนก็แน่ใจว่าหล่อนเห็นสีหน้าสีตาที่ซ่อนอารมณ์บางอย่างของเขาอย่างแจ่มชัด มันเป็นความหมองเศร้าฉับพลันนั่นเอง เออเขาจะมีม้าสักกี่ตัวหนอและตัวที่เขารักกันมากๆจะถูกขายไปแล้วสละกมัง ถึงมันจะไม่ตายในไฟอย่างเจ้าเอลชนุกของหล่อน มันก็ถูกเปลี่ยนเจ้าของ ความรู้สึกที่ว่าเขาต้องสูญเสียของรักเป็นอย่างไร หล่อนคิดว่าตนเองเข้าใจได้ดี กิโก้คงไม่ทันคิด เพราะความตื่นเต้นอีกเช่นเคยสายแก้วจึงได้ยินเขาคุยเสียงดังต่อไปว่า คุณลุงแมนโดชาเป็นญาติกับพ่อผมนะฮะคุณลุงเมื่อก่อนไม่มีบ้านไร่ดีๆอย่างนั้นเพราะว่าพวกโจรชุมเจ้าของไร่อยู่ในเมืองแล้วขี่ม้าออกไปคุมงานเดี๋ยวนี้อะไรอะไรมันเปลี่ยนไปแล้วนี่ฮะ อย่างนั้นก็วิเศษนะสิกิโก้ ออสการ์พูดพลางหันมาโอบไหล่ภรรยาไปกอด ลุงผมสร้างบ้านพักที่ไร่แล้วก็ทำสระว่ายน้ำด้วยนะฮะคุณลุงดอกไม้สวยกับข้าวอร่อย ที่ต้องทำอย่างนั้นเพราะเวลามีชารีอาดาที่ไร ใครๆก็ออกไปที่นั่นไปแข่งกันแล้วก็มีเลี้ยง เม็กซิกันเฟียสต้านะซิโก้ ฮะรับรองถ้าโชคดีเราไปตอนหยุดหลายวันแล้วก็อาจจะตรงกับวันที่มีชารีอาดาก็ได้อาจารย์ฮะ กิโก้หันไปทางบุรุษที่ยังยืนเงียบๆอยู่ที่โต๊ะเครื่องดื่ม อาจารย์ต้องแสดงบทชาโร่แล้วก็เอาวงมารีอาชีที่อาจารย์เคยเล่นไปฉลองด้วยนะฮะ สายแก้วเห็นเอมิลิอาโนพยักหน้ารับหากในตาเขาไม่ร้อนเป็นไฟเช่นเมื่อครู่มันเย็นเยียบเสียจนหล่อนคิดว่าเหมือนหุ่นยนต์มากกว่ามนุษย์ที่มีเลือดเนื้อและจิตใจทีเดียว เสียงกิโก้คุยฟุ้งเรื่องไร่เมนโดชาต่อไปอีกพักใหญ่ มิสซิสโลชาจึงบอกทุกคนว่า อาหารเย็นพร้อมแล้วนะคะนั่งที่โต๊ะเถอะกงซิต้าทำอะไรพิเศษหลายอย่างเพราะเอมิลจะมากินด้วยต่อไปถ้าไม่ไปไหนแล้วก็มากินกับเรานะจ๊ะเอมิลฉันหมายถึงเวลาที่มาเรียกลับไปแล้ว ฉันคงจะกลับก่อนกำหนดละค่ะคนพูดทำเสียงกระฟัดกระเฟียด โห น่าจะอยู่ต่อไปจนถึงวันฉลองครบรอบวันแต่งงานคุณลุงนะฮะ กิโก้เชื้อเชิญขึ้นมาจนได้ ฉันต้องคิดดูก่อนนะคะ เสียงตอบเรียบๆสายแก้วนั่งลงที่โต๊ะกินข้าวหล่อนถูกจัดให้นั่งตรงข้ามกับเอมิลิอาโนพอดีแล้วเลยรู้ว่าเขาไม่พูดไม่คุยอย่างเคย มิหนำซ้ำอาหารที่คนครัวทำอย่างเอาใจในการมาเยือนของเขาก็ไม่ได้รับการแตะต้องอย่างที่เคยเป็นมา หล่อนนึกถึงยายแก่คนที่เลี้ยงเขา แล้วสายแก้วก็นึกอยากจะเจอแกเหลือเกิน ถ้าหล่อนฟังภาษาสเปนิชหักหักพังๆของแกได้แล้วก็ นี่ก็อีกที่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม หล่อนจึงอยากจะสารแนรู้เรื่องส่วนตัวของเขานักก็ไม่รู้สิ จบ บทที่สามสิบสาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็น คำแนะนำ ติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ